สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานครับวันนี้พาพี่น้องครับมาหาเลาะงัวงามครับราคาถูกๆราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับพี่น้องวันนี้พบกันอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือนะครับโคกสีทองหลางอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับประจำ เช้าวันอังคารนะครับพี่น้องที่1ตุลาคมพศ2567พี่น้อง ตลาดนี้เป็นตลาดเล็กๆครับพี่น้องตลาดเล็กๆเป็นตลาดในชุมชนครับของบ้านโคกสีทองหลาง ผมมาประมาณ6 โมงเช้าพี่น้องงัวกำลังเริ่ม ทยอยเข้ามานะครับนี่งัวกำลังเริ่มทยอยเข้ามา ครับ ส่วนมากอะชาวบ้านมาถ่าแล้วครับพี่น้องชาวบ้าน สำรวจเบื้องต้นคือได้เงินหมื่นมาแล้วครับพี่น้องได้เงินหมื่นมาก็มาหา งัวราคาถูกๆครับ หาใส่เงินกับของแหละครับพี่น้อง นี่กำลังลงมาครับ <laughs> สายเนื้อสายขุน ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องท้าวเงาะผู้หากินหมานแล้วก็ช่องทำกินถิ่นอีสานนะครับ ครับ พี่น้องนี่ชาวบ้านเดี๋ยวสิลองสำรวจลองสอบถามเบิ่ง นี่แม่มาหา ได้เงินหมื่นนำเพิ่นบ่
ได้อยู่จ้า
ได้อยู่อ๋อนี่ตั้งใจว่าสิมาซื้อ
จ้าว่า
งัวน้อยเนาะ
หางัวไปไว้ถ้ามันแพร่
หางัวไปไว้ถ้ามันแพร่
จ้าต่อทุนไว้
เอาแม่ให้มันได้มันหมานเงินหมื่นให้ต่อเงินแสนเนาะ
จ้า จ้า
ครับให้มันออกแม่แพ้ลูก ได้เงินหมื่นได้จักคนในบ้าน
การ มันมีลูกอยู่หกคนเจ็ดคนค่ะได้หมดทุกคนแล้วล่ะแต่ว่าเขาไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
หกเจ็ด หกเจ็ดคนได้เบิดเลยป๊าดผู้หมานเนาะพี่น้องโอ้ดีใจนำดีใจนำได้เงินสดจังซี่ล่ะพี่น้องใช้มันเกิดประโยชน์เนาะให้มันออกแม่แพ้ลูกครับพี่น้องต่อยอด
จ้า จ้า จ้า
เอาเงินหมื่นกลายเป็นเงินแสนพี่น้องเศรษฐกิจหมุนเวียน เดี๋ยวสิลองสอบถามคร่าวๆได้ครับพี่น้อง หาเงินดิจิตอลให้พี่น้องเบิ่งครับสำหรับผู้ใดเพราะว่าถามกันเข้ามาหลายครับพี่น้องหา งัวหลักหมื่นเพราะว่าพี่น้องหลายได้หลายกันหลายคนครับ พี่น้องนี่ชุดงัวสาวครับพี่น้องอันนี้ต้องเป็นของ พ่ออเนกครับ เอาพ่ออเนกสวัสดีครับผมสวัสดีครับ พ่ออเนกได้มั้งโตครับมื้อนี้
ได้มาหาตัวครับ
ได้มาหาโตมื้อนี้คือได้น้อยแท้หาบ่ทันเลย
ขายไปน้ำครับผม
หาบ่ทันเลยครับพี่น้องช่วงนี้เงิน
ครับผมขายมาน้ำคนซื้อดี
งัวน้อยครับคนซื้อดี
ครับผม ครับตัวละ10,500บ้าง
ตัวละ 10,500 บาท
ครับ
ตัวเมียทุกตัวนะครับพี่น้องนี่
เนี่ยตัวคนครับมีอยู่
10,500 บาทครับ
ตัวละ10,500มีอยู่สามตัว
อ๋อ 10,500 มี3ตัว1 ตัว
ครับนั่นตัวหนึ่งครับ อันนี้แดงโบด
2 ตัว3ตัว
ครับ
ตัวละ 10,500 บาทนะครับพี่น้องนี่
ตัวนี้บ่พอหมื่นครับ 9,000
เอาตอนนั้นบ่พอหมื่นจักบาทพ่อ
9,000
9,000 บาทเดี๋ยวค่อยไปดูครับพี่น้องตัวนี้ 10,500 บาทนะครับเป็นงัวสาวหนังหนาอายุก็18-9 เดือนแล้วครับพี่น้องสูงประมาณ130ครับตัวนี้ 10,500ตัวนี้ก็งามเลยครับพี่น้องนี่
โต
10,500 บาทครับตัวนี้
มือเรื่องดีกูโตหนังดีกูโต
10,000เบอร์เรื่องดียาวแข้งขาใหญ่ดี 10,500 บาท ตัวแดงอ่ะตัวแดงเท่าไหร่พ่อตัวแดง
ตัวแดงเมื่อหาร้อยก็อย่างเงี้ย
ตัวนี้ก็10,500เนาะ
ครับตัวนี้จัง9,000กัน
อ๋อพี่น้องตัวนี้ก็10,500 บาทครับ ซื้อไว้เป็นเงินเก็บเงินออมได้ครับพี่น้องตัวนี้
แมน
9,000นะพ่อเนาะ
9,000 ครับแมนครับบ่เงิน
ตัวนี้ 9,000 บาทบ่ถึงหมื่น
ครับ
เงินหมื่นยังมีทอนอยู่เนาะ <laughs> ตัวนี้เนาะกิน เงินหมื่นยังเหลืออีก
ตัวนั่น13,000เนี่ยบ้าง
อ๋อครับผมเอา 9,000 บาทครับพี่น้องเบิ่งกินหญ้าดีครับใหญ่ไปหนา
อย่าดีบ่เงยเดีย
บ่เงยเลยบ่สนใจกับ รูปภายนอกเลยครับพี่น้องตัวนี้ 10,500นะครับเอาหางงัวเงินหมื่นให้พี่น้องครับ
500 3ตัว9,000 ตัว 3ตัวนึง
นี่10,500 บาทครับ
แอนนี่โบดได้เบิดคอดำหีดำหูดำ
โอ้ย ซื้อไป ต่อยอดได้เนาะเนาะ
ครับผม
เอาเงินหมื่นกลายเป็นเงินแสนนะพี่น้องเอา
ใส่บือดำ
นี่บดครบเครื่อง 10,500 บาท
ครับครบเครื่อง ครับผม
ตัวต่อไป
นี่ครับ 13,000ครับ
ตัวนี้ 13,000 บาทอันนี้เป็นแม่สาวแล้วนะครับสูง130กว่าๆนี่ตัวใหญ่เลยครับ13,000ต่อได้อยู่ป่าวะเนี่ย
ได้ครับได้
ต่อรองได้นะครับพี่น้องต่อรองได้13,000 บาท นี่ ตัวใหญ่เลยครับ13,000เป็นราคาร้องของพ่ออเนกครับ เอาพ่ออเนกฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
086
086
8555
8555
328
328
ครับพ่อนี่ครับโทรมาครับ
พ่ออเนกรักภักดีฟาร์ม
ครับผมรักดีฝาก
ขอบคุณหลายๆพ่อจะโชว์มันพ่อสวัสดีครับผม
ครับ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 ผม
พี่น้องไทยบ้าน <laughs> มาเตรียมตัวหาล่อดักซื้อ
<laughs>
ช่วงนี้ตลาดเกือบทุกตลาดพี่น้อง
ครับผมคือครับ
คึกคักแห้งครับพี่น้องเพราะว่าพี่น้องหาใส่เงินกับของ ซึ่งบางครัวเรือนก็ได้หลายครับบางครัวเรือน กลุ่มเปราะบาง ถ้าใส่มันเป็นประโยชน์ก็เงินกับเพิ่มมูลค่าครับพี่น้องควายก็มีนะครับควายก็มี <laughs> แม่สวัสดีครับของแม่ตัวใดนี่
อันแม่มายืนส้มค่ะ
มายืนชม <laughs>
อันเห็นเขาเจ้าได้เงินหมื่น
แม่ได้น้ำมูนี่
โอ้ยบ่ได้หรอกลูกเอ้ย
โอ้ผู้ไล่ได้สูงตัวนี้ <laughs> บ่แม่นไล่ได้น้อย
ค่าหัวบ่มีพ่อบาท
<laughs> บ่มีค่าหัว
บ่มีค่าหัวบ่ได้พ่อบาทคันย่างได้ก็สิไปได้เงินผู้สูงวัยล่ะคือ
ได้ผู้สูงไหมโอ้แสดงว่าที่หลาย
คันแม่นได้ โอ้
<laughs>
มีแน่พ่อได้
ก็มีแน่เนาะ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อขาย
บ่มีค่าตัว
ครับบ่มีค่าโต
แม่ลูกว่า16,500วันดอกบ่ว่าหลาย
แม่ลูกโคมใดพ่อ
ถ้าแม่นพ่อซื้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดได้เงินหมื่นมาซื้องัวไปเลี้ยงแล้วถือ
ผลผมมอน
พ่อซื้อเนาะโคมใดครับ16พุ่นน่ะ
ให้
แม่นแม่น
แม่ลูกผู้เหรอ
แม่ลูกผู้นั่นล่ะ 16,500
เอาฝากเบอร์ไปก่อนผมสิไปไทยมึง
เบิด แหน่คิดว่าทันออก
<laughs>
86
086
239
239
3656
บันไดผู้สาวว่าจื้อ
3656
พอไหมบ้านน้องหว่า
ได้ความตาย
พ่อไหมบ้านของว่า
แม่น
เบอร์ก็ของจำบ่ค่อยได้เบอร์ผู้สาวจำแม่น
มันก็จำของพื้นแหละดีของกับขวางลืมบ่เป็นหยัง
<laughs> เดี๋ยวสิไปไทยเบิ่ง
ลืมบ่เป็นหยังของกับขวางให้ลืมไว้
ครับหมื่นเท่าไหร่ก็พ่อ16,000ติ
16,500อยากได้
อ๋อแม่ลูกลูกผู้
สีแดง
เอาถึกตัวละ 8,000ครับพี่น้อง
ฮะเหยียบที่ได้ เหยียบที่ได้ ว่าคุย
เอาตัวผู้กับตัวดีเด้อครับพี่น้องแม่กับตัวใหญ่ป๊าดแม่บ่ตัวน้อยเด้นี่
วันแม่น้อยแม่
แม่150บวกพุ่นนี่นี่
แม่เหยียบ40,000 พุ่นแล้วสมัยเก่าผู้นั้นผู้นั้น
เบิ่งตัวผู้ บ่เป็นผู้นี่สิเอาผู้พุ่นติ
ผู้ที่ไม่ได้พากันดี
<laughs> เออ
ผมซื้อก็ได้เนาะ
เออ ก็แม่นผู้นี่บ่ได้ออกอากาศเด้ผมสิเอาก่อน <laughs> แต่แม่ก็กินหญ้าเก่งเนาะ
แม่น ว่าขังคอกบ่ออกก็เทียตัด
ลูกแรก
วันเขาพุ่นห้องตัดตินั่น
<coughs> ขาดน้ำเลี้ยงซื้อนะพ่อเนาะ
มาออกเนี่ยลองมึง
อ่ะ โคมนี่นะครับพี่น้อง16,000 บาทที่พ่อ
ราคาห่วงราคา
6,500
ราคาห้องบ้าพี่น้องกินหญ้าเก่งเนาะ
ห่วง
5
ขนาดนี้หญ้าในสนามนี่พี่น้องกินดีบ่เลือกหญ้า นี่ตัวผู้กับตัวดีครับ ประมาณ3 เดือน แม่เพิ่นสูง150บวกๆนะครับ ถึงตัวละ8,000นะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ถึงตัวละ8,000พี่น้อง
500อย่าไปให้หัวมันผู้อยากได้อย่าให้มันเนาะทิ้งเลย
แต่แม่เอาไปทับก็สิบ่ได้20,000กว่าแล้วติคันท้องนี่
ก็สิ พูดแล้ว
ยังหน่อยครับพี่น้องนี่แม่ยังน้อยอีกก็
มันตะกี้
อีกบ่โดนก็ได้ทับ
ก็คือ 30,000กว่าพุ่นแหละแต่
วางเฮียนได้ฮอด
แม่น
แม่มัน
อัน60,000 70,000มาซื้องัวไปเลี้ยงนะพี่น้องเอ้ย
<laughs> เออเฮียนใดได้เงิน60,000 70,000พี่น้องนี่ ซ่ามันถูก ตัวผู้ของพ่อว่าตัวผู้ผู้นั้น
บ่
เอาเต
ตัวนี้แหละแม่
ของเพิ่นเต
ชุดนี้แหละ
อ๋อ
พอดีครับ
เอา
ต้องการทักทายมาเลย
16,000ต่อได้
16,500อยาก
16,500 บาท
แมน
เอา
ยังต่อได้อีก
สนใจก็โทรสอบถามได้นี่พี่น้องมาหางัวกำลังเล็งไว้อยู่
ตัวละ 8,000 เอาตาแมนได้บ่
<laughs>
เปิดไว้
ตาแมนได้บ่
เล่งคู่โอ้พ่อเบิ่งเล่งคู่นี่เห็นบ่
เอา อย่าแยกแม่แยกลูกเถอะคันแยกแม่แยก
อ๋อ อ๋อกำลังมาต่อรองเราเอารถให้รถพ่อนี่
กำลังต่ออยู่ค่ะ
กำลังต่อโคมนี่เลยครับ
ต่อก็เอาเลย
ต่อกันก็ได้เลี้ยงน้ำกัน
เนี่ย
เออไป
ค่ะ
นั่นละนี่ละ
ได้เงินหมื่นมาพี่น้องนี่
ก็เลยต่อกับผู้พี่ก็ได้ต่อกับผู้นั้นก็ได้
ได้เบิดเฮียนเลย
นั่นละ
กับ นี่ ผู้ใดใส่เป็นประโยชน์ก็ได้เพิ่มมูลค่าครับพี่น้องเงินหมื่นจักน้อยก็กลายเป็นเงินแสนเนาะ
เอามันห่างกันเท่านั้นหนึ่ง
ครับ <laughs>
ห่างพันเดียวหนึ่ง
ขาดกันจะบาทขาดกันจะบาท
ผู้หนึ่งสิเอา15
อ๋อ 15
ผู้ขายสิเอา15ผู้ซื้อให้14แบ่งเครื่องกันเอา
14 ป๊าด14ก็ถึงตัวละ 7,000นึงดิ
เอา 14 500
14 500เอาขาดกันอีกบ่หลายดอก
ไปส่งใส่
อ่ะ
นี่ละลูกมันไปส่งใส่
เอาไปส่งให้พร้อมไปส่ง
บ้านเชียน
ใกล้ๆนี่
ได้กันเนี่ยดอก
อ๋ออยู่ใกล้กัน
บ้านเชียน
14 500แม่ลูก
14 500พร้อมส่ง <laughs>
พร้อมส่งตีแม่10,000ตีลูก 4,500
บ้านเนี่ยบ้านเชียนเนี่ยบ้านเชียน
ตีแม่ลูก ตีแม่ 10,000ครับพี่น้องตีแม่10,000ลูก4,500เอา น่าจะได้กันอยู่ดอกครับพี่น้อง
ได้แล้วได้แล้ว
<laughs> ได้แล้ว
ส่งพร้อม
<laughs> ส่งพร้อมโอ้ดีนี่นะ
สมัยท่องนี่ใจดีซื้อแล้วส่งเลย
เอา พ่อแม่นว่าทันความดอกกัน4,500มันของเพิ่นคัน
ซื้อแล้วส่งเลย <laughs> เอาไปสอบถามราคาควายครับพี่น้อง
5,000
อ่ะสวัสดีครับ ควายของผู้ใดเนาะนี่ควายแม่ลูกนี่ครับ ห้อยออดเด้
เสียอด
<laughs> เอาแม่ลูกครับลูกผู้ลูกแม่ครับเนี่ย
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่แม่สูงประมาณ 130
บ่ได้เอาดอก9,000
กว่าๆพุ่นล่ะครับจักบาทคมนี่
เปิดไว้27ครับ
27,000เป็นราคาห้องครับพี่น้องลูกก็โตดีตัวแม่นะครับขาใหญ่ดี แม่ก็สดดีเนาะ
ครับลูกแรกครับ
ลูกแรกครับพี่น้องเบิ่งลักษณะผิวพรรณแล้วอ่ะนี่ อ่ะบ่ห่วงลูกตัว
บัวครับบัว
<laughs> 27,000ครับพี่น้องเป็นราคาควายลูกก็ประมาณจัก2 เดือนนี่เนาะ
2 เดือนกว่าครับ
2 เดือนกว่าๆ27,000เป็นราคาร้อง พี่น้องตัวแม่กับตัวใหญ่นะครับของหอยออด แต่มาคมเดียวบ่ครับ
ครับผม
แต่มาคมเดียวเอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
062
062
502
502
1277
1277 หอยออดบลบือนี่เนาะคือว่าปี
ครับ วาปีครับ
ว่าปีปทุมเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมาคมเดียว
ครับผม
เดี๋ยวมาคมเดียวเอาขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับผม เอาหอยแต้มกำลังเล่งบ่ กำลังเล่งบ่เล่งควายสองตัวนี่ติ <laughs> เอาพ่อได้ไปเล่มน้ำกัน ครับนี่แหละครับบรรยากาศการซื้อการขายครับตลาดบ่ใหญ่เลยพี่น้องแต่ว่าก็มีชาวบ้านเขามาซื้อเลือกเรื่อยๆครับชาวบ้านในพื้นที่แหละครับพอเพิ่นได้เงินหมื่นมาจั่งซี้ก็ เพิ่นก็ ซื้อเก็บไว้ครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นว่า การเอาไว้โดนมันก็สิบ่เบิดมันก็สิเบิด <laughs> บักพูดเท่าไหร่ครับของไผนี่ตัวนี้ บ่รู้คือกันเนาะ นี่ คันได้เงินเฮาก็ต้องเฝ้าซื้อเก็บไว้ล่ะครับพี่น้องว่า เอาไว้โดนก็สิใช้เบิดก่อน มาเบิ่งโซนนี้ครับ งัวผู้ของหอยใต้ดิครับตัวนี้
ฮะ
ต่อกันอยู่ครับกำลังต่อ
ฮะ
กำลังต่อกัน
เอาไปขึ้นรถกันไงอ่ะ
กำลังต่อกัน กำลังต่อรองราคากันพี่น้อง
หัวจุงไปรถ
สายเนื้อก็มี งัวผู้ซื้อเก็บไว้ก็ได้ครับพี่น้อง ของหอยใต้มาซื้อมาขายเนี่ย มาขาย
ผมบ่มีงัวเด้
บ่มีงัวมาซื้ออย่างเดียว
ผมมาหาผู้สาวบ่ได้มาซื้องัวหรอกครับ
มาหาผู้สาว
ครับครับครับ
<laughs> มันมีอยู่บ่ผู้สาวได้ดิ
มีแถวนี้ละเออ
ติ เอามันหมัน <laughs> พี่น้องนี่ชาวบ้านมาหาเลือกซื้องัวครับนี่ไทยบ้าน เต็มเลยกำลังทยอยเข้ามาอีกเรื่อยๆแต่ว่างัวหน่อยก็คนครับมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้งัวหน่อยก็คน มื้อนี้คนซื้อหลายก็งัวนะครับพี่น้อง
บอกคนเอางัวมาขายเนี่ยสนามพยังหัวว่าซั่น
บอก พี่น้องสนามนี้เปิด ทำการซื้อขายทุกวันอังคารนะพี่น้องเบิ่งคนมาหาซื้อแต่งัวบ่มีขายครับพี่น้องเพิ่นว่าตอนนี้งัวน้อยขาดตลาดเลย นี่ กำลังต่อรองราคากันคมของ พออเนกนี่แหละครับพี่น้องเพราะว่ามันเหลือบ่กี่โต อ่ะพี่น้องเบิ่ง คนมาหาซื้องัว นี่มีแต่ไทบ้านนะครับ นี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย เอาว่ามันขายกันได้หรอติ <laughs> ขายกันละมั้งประมาณนี้
200
เพิ่นสิเอาเท่าใด 2,200
เออ2,200ยังดีหรอแม่เดี๋ยวโอน 10,000
ขายตัวใดขายตัวใดพ่อ
พุ่นตัวใหญ่พุ่นครับตัวใหญ่
โอ้ตัว13,000บ่
แม่ตัว13,000 เนี่ยขาย 200 2,200เออขายแล้วครับ
อ๋อตัว 13,000ขายแล้ว ได้ขายเท่าใด12,200บ่
อันนี้2,200สิแม่นี่
อ๋อเหลืออีก10,000
เอาเออเดี๋ยวอีก 10,000จังโอน
แม่มา ได้เงินหมื่นจักบาท จักคนในเฮียน
สาม
ได้ 30,000โอ
สามคน 30,000แต่ง้วตัวหนึ่ง
เพีย ได้งัวตัวหนึ่งแล้ว
เออเหลือใส่อีก
เหลือใส่บ่เพิ่นสิซื้ออีกอยู่เพิ่นสิซื้ออยู่ เพิ่นเลือกค่อยเลือกเนาะแม่เนาะ เอาขอให้มันหมานเงินหมื่นให้ได้เงินแสนเด้อบัดนี้ต่อไปให้มันออกแม่แพ้ลูกครับนี่ นี่ แอนพี่น้องงัวมันใหญ่ไปหนาแล้วก็มันออกแม่แพ้ลูกได้ครับ นี่ชาวบ้านก็มาหาซื้องัว <laughs> มื้อนี้งัวหน่อยก็คนครับพี่น้องอ๋อนี่กันนะ อ่ะพี่น้อง งัวบ่หลายแต่ว่าคนหลายครับคนหลายกว่างัว ครับ เป็นปรากฏการณ์ ที่คึกคัก ในรอบ 2-3 ปีพี่น้องที่ว่าบรรยากาศที่ว่าคนซื้อหลายกว่างัวเพราะว่า จริงๆตลาดนี้จริงๆงัวก็ มีพอสมควรนะครับแต่ว่างัวเข้าบ่หลายเพราะว่าหางัวบ่ทันครับพี่น้องช่วงนี้ อ่ะนี่บรรยากาศการซื้อการขาย
มันจับได้มันสิเขาคอกพุ่นละ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับพี่น้อง ช่วงนี้ราคาพอซื้อพอเก็บทุกโต
ว่าแม่ครับ
อ่ะนี่ครับ ชาวบ้านมาหาซื้อ อ่ะนี่เจ้าของสนามครับพ่อฮ้อครับ
อันนี้บ่พอหมื่นเนี่ย
ผู้ใดสนใจเข้ามาขายงัวในนี่ก็ตลอดนะครับพี่น้องทุกวันอังคารครับนี่พ่อฮ้อเจ้าของสนามใจดีครับ
ทุกวันอังคารบอกเพิ่นนะครับผม
<laughs> ใจดีมากๆครับพ่อฮ้อ ฝาก พี่น้องที่สนใจอยากขายงัวเนาะ
ครับผม
เอามาขายเลยพี่น้องคนซื้อหลายกว่างัวนะครับสนามนี่
เอามา แมน
เมืองพี่น้องมาคนมาซื้อ
มันหลายครับกำลังลังเข้ามาบึมลัง
แม่น มีแต่คนย่างเข้ามาแบบเต็มเลยแต่ว่างัวน้อย
ครับ
ครับบางครั้งอ่ะ
ว่ามัน
การประชาสัมพันธ์อาจจะบ่ถึงทั่วถึงเนาะ
ครับผม
กับฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องผู้ใดอยากได้ซื้อขาย
ฝากพี่ฝากน้องมาเมืองมาชมมาเด้อตลาดนัดบ้านทองหลาง
แม่นคือขายเป็นกันเองแล้วก็ราคาพอซื้อพอฟังทุกโต
ครับ
ครับ ถนนเส้น
เส้นวาปีบรบือครับผม
วาปีปทุมกับบรบือเนาะ
ครับ
ครับติดถนนใหญ่เลยครับพี่น้องนี่พอฮอดเจ้าของสนาม
ติดถนนใหญ่ บ้านทองหลาง
ครับ ครับผม
ครับ
บ้านทองหลาง
มาครับบ้านทองหลาง
บ้านทองหลางโคกสีทองหลางนี่อันเดียวกันปะ
ครับอันเดียวกันครับ
อันเดียวกันเนาะ
แมนแต่ว่าเอิ้นแซ่กัน
เอาไอ้ พอฮอฝากเบอร์ไว้นะเพื่อเพิ่นอยากโทรมาถามว่า
เบอร์ ตลาด
ค่าบริการค่าหยัง
อ๋อครับผม
บ่เก็บบ่
เก็บครับ
เก็บไอ้
ตัว30 บาท
ตัว30 บาทเนาะ
ครับผม
เอาฝากเบอร์ไว้นะครับผม
เบอร์087
087
2144
2144
638
638 อันนี้คือผู้ใด
ครับพอห้อครับ
รับซื้อพร้อมเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ผู้ใดอยากขายงัวให้พ่อฮ้อก็โทรสอบถามได้
เอามา ครับผม
กับแล่นไปเบิ่งฮอดบ้านเลย
เอามาโหลดเอามาดีๆโหลดงามๆก็เอามา ของงามก็ซื้อที่เก่า
<laughs> พี่น้อง ซื้อทุกร้อย
ครับซื้อทุกอย่าง
เอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับครับ
นี่พี่น้องโอ้
เอาแม่บ้านมานำบอล
มาอยู่ครับผม
สิ
เบิ่ง ครับผมเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายพี่น้อง
ครับเอาโอเค
ถือว่าคึกคักเนาะช่วงนี้เนาะ
ครับเดี๋ยวนานแล้วที่จะคักกันเนี่ย
คึกคัก เกี่ยวข้าวแล้วยังคักดิ
ครับเนี่ย
เกี่ยวข้าวแล้วคนมีพื้นที่เลี้ยง
มันทงมันของมานำ
แม่นเกี่ยวข้าวแล้วก็คนก็สิมีหม้องพื้นที่ลามก็สิหางัวไปเลี้ยงครับเป็น
ครับ
วงจรทุกปีแหละครับพอเกี่ยวข้าวแล้วคนก็สิหางัวไปเลี้ยงแต่ว่าตอนนี้คนเริ่มหาเลี้ยงแล้วได้เงินหมื่น
เนี่ย
ต้องรีบซื้อ
คันพร้อมจังบอกผมได้คันนี้รถอ่ะ
อันนี้ก็ขายกันเรียบร้อยครับของพ่อนี่
จังบอก
เป็นกำลังใจทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทุกคนครับผม
แม่งตอน
สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ